อ่านเพิ่มเติมความหมาย มาดูรูปแล้วก็ความหมายนะครับ เครื่องตัดไฟอัตโนมัติ อันนี้ก็คือรูปของเครื่องตัดไฟอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับ สะพานไฟนะครับ สะพานไฟก็มีจะจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พยอม อันนี้ก็คือต้นพยอมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูคำศัพท์ข้างล่างกันต่อครับ กระจับ หมายถึง ไม้น้ำ ขึ้นลอยอยู่ในน้ำ อาศัยก้านใบเป็นทุ่น ฝักแก่สีดำแข็ง มีสองเขาคล้ายเขาควาย เนื้อในสีขาว รสหวานมัน กระดังงา ไม้ต้น ดอกหอม กลีบบาง มีหกกลีบ ดอกใช้กลั่นน้ำมันหอม การเวก ไม้เถาเนื้อแข็ง ดอกหอมอ่อน กลีบคล้ายกระดังงาจีน แต่ขนาดเล็กกว่า เครื่องตัดไฟอัตโนมัติ เครื่องสำหรับตัดกระแสไฟฟ้า จำปา ไม้ต้นขนาดใหญ่ ดอกสีเหลืองอมส้ม กลีบดอก ยาว มีหลายกลีบ กลิ่นหอม จำปี ไม้ต้นขนาดใหญ่ ดอกสีขาว คล้ายดอกจำปา แต่กลีบเล็กและหนากว่า กลิ่นหอมเย็น ดูหน้าต่อไปนะครับ ฉุกคิด คิดขึ้นมาทันที คิดได้ในขณะนั้น ชมพูพันทิพย์ ไม้ต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ดอกสีชมพูอ่อน ชมพูสด และขาว กลางดอกสีเหลือง ออกเป็นช่อ เป็นกระจุกที่ปลายกิ่ง ตื่นตระหนก อาการตกใจ ถลัน พรวดพราดเข้าไปหรือออกมาโดยไม่รั้งรอ ผกากรอง ไม้พุ่ม มีชนิดลำต้นตรง กิ่งมีหนาม ดอกเป็นกระจุกสีชมพู หรือแดงอมเหลือง ชนิดลำต้นเลื้อย กิ่งไม่มีหนาม ดอกสีม่วง ผักตบชวา ไม้น้ำมีสองชนิด ชนิดขึ้นตามท้องนาและน้ำนิ่ง ดอกสีน้ำเงิน ยอดอ่อนและดอกกินได้ ชนิดขึ้นตามลำน้ำทั่วไป ดอกสีม่วงอ่อน พยักพเยิด แสดงกิริยา หน้าตา พลอยรับรู้ เห็นด้วยกับเขา พวงชมพู ไม้เถาขนาดเล็ก ดอกสีชมพู รูปหัวใจเล็กๆ เป็นช่อยาว ออกดอกตลอดปี พวงแสด ไม้เถาขนาดเล็ก ดอกสีแสด รูปกระบอก เป็นช่อยาว พยอม ไม้ต้นขนาดใหญ่ ดอกสีขาว กลิ่นหอม เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง โมก ต้นไม้ ดอกสีขาวเป็นช่อสั้นๆ กลิ่นหอม ปลูกเป็นไม้ประดับ สวนสาธารณะ สวนที่จัดขึ้นเป็นที่พักผ่อนของประชาชนทั่วไป ดูหน้าต่อไปนะครับ สะพานไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าคล้ายสวิตช์สำหรับตัดกระแสไฟฟ้าจากวงจร สวิตช์ขนาดใหญ่ สายหยุด ไม้เถาเนื้อแข็ง ดอกสีเหลือง กลิ่นหอม พอสายก็หมดกลิ่น สารภี ไม้ต้น ดอกสีขาว กลิ่นหอม ใช้ทำยาได้ มีสองชนิด คือ ชนิดดอกใหญ่ และชนิดดอกเล็ก สุพรรณิกา ไม้ต้นขนาดเล็ก มีสองชนิด ชนิดผลมีขน อับละออง เกสรสีเหลืองครึ่งหนึ่ง สีแดงครึ่งหนึ่ง และชนิดผลเกลี้ยงไม่มีขน อับละออง เกสรสีเหลืองตลอด เสียหลัก ทรงตัวไม่ได้ อุบัติเหตุ เหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ดูหน้าต่อไปนะครับ